มีชีสคูณ 2 เลยนะครับ ชีสผงแถมมาให้ด้วยนะครับ เพิ่มมอสซาเรลล่าชีสกับพาเมซานชีสเพิ่มเป็น 2 เท่า เขาจะแถมชีสมาให้นะครับ เป็นชีสผงนะครับ นี่แหละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กลับมาทีไรนะครับ เราก็จะมีโปรเด็ดๆ โปรโดนๆ มาฝากเพื่อนๆ คราวนี้ก็ไม่พลาดเช่นเคยนะครับ มีโปรจากพิซซ่านะครับ เป็นค่ายของพิซซ่าฮัทนั่นเอง ซึ่งโปรนี้นะครับ เป็นโปรของพิซซ่าหน้าชีสนะครับ ซึ่งมีชีสคูณ 2 เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คุ้มค่ากับเงินในกระเป๋าเรานะครับ ซึ่งราคาปกติจาก 299 บาท เหลือเพียงแค่ 129 บาทเท่านั้นเอง จะเป็นยังไง เราไปซื้อที่ร้านแล้วมารีวิวอีกครั้งหนึ่งไปกันก่อนเลยครับ โปรโมชั่นจากพิซซ่าฮัท พิซซ่าชีสคูณ 2 หรือ Crazy Cheese Pizza จาก 299 เหลือเพียงแค่ 129 บาท วันนี้ถึง 25 พฤษภาคม 2563 ครับ ตอนนี้เราสั่งพิซซ่าฮัทหน้าชีสเพิ่มชีส 2 เท่านะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสั่งมานะครับ ก็จะได้พิซซ่าถาดกลาง 1 ถาดนะครับ พร้อมกับ ซอสมะเขือเทศ พริกและผงโรยนะครับ พิเศษยิ่งกว่านั้น แถมนี่นะครับ เป็นชีสผงนะครับ มาให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดข้างในนะครับ อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าหน้าตาของพิซซ่าหน้าชีสนะครับ ราคาพิเศษของเราวันนี้หน้าตาจะเป็นยังไง เปิดพร้อมๆกันเลยครับ ไหนดูซิหน้าตาจะเป็นยังไง โอ้โหนี่แหละครับ พิซซ่าหน้าชีสคูณ 2 ของเรานะครับ หน้าตาน่าทานทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งเพิ่มมอสซาเรลล่าชีสกับพาเมซานชีสเพิ่มเป็น 2 เท่าเลยนะครับ เราจะมาดูชัดๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ ชีสเน้นๆเลยนะครับ สำหรับพิซซ่า Crazy Pizza ของเรานะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็หิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมพร้อมๆกันเลยนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปกินพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับ เริ่มกันเลยครับ ได้เวลาอร่อยกันแล้ว เราเริ่มที่ชิ้นแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราโรยผงและซอสนะครับ ใส่ซอสมะเขือเทศเข้าไปนะครับ ผงโรยและพริกนะครับ ใส่พริกเข้าไปเลยครับ ถ้าเกิดว่าชอบเผ็ดนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ พร้อมกับนี่เลยครับ เขาจะแถมชีสมาให้นะครับ เป็นชีสผงนะครับ นี่แหละครับ ชีสผงนะครับ เพิ่มความอร่อย โรยเลยครับ เอาละครับ จะได้หน้าตา pizza อย่างนี้เลยครับ โรยทั้งชีสพริกผงโรยแล้วก็ซอสนะครับ เหมาะสำหรับคนรักชีสนะครับ ชีสทั้งนั้นเลยนะครับ ใครที่ชอบชีส พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ หมดไปอย่างรวดเร็วนะครับ ชิ้นถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะปรุง ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ราดไปเลยครับซอสมะเขือเทศ1ซองเลยนะครับ ตามมาด้วยผงโรยครับ และพริกครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ผงชีสครับโรยเข้าไปเลย เอาละครับนี่ครับหน้าตาน่ากินมากเลยครับชีสล้วนๆเลยครับ อร่อยมากครับ โปรนี้ต้องรีบๆกันหน่อยนะครับ คุ้มค่ามากๆครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะให้เราไปรีวิวอะไรหรือ เข้าครัวทำอาหารเมนูไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้มากันได้ครับ เราจะตามไปรีวิวนะครับ
เสร็จแล้วครับ อร่อยมากๆเลยครับอยากให้ชิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยว ของอร่อยต่อก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ
คลิปจบแล้ว อ๋อ จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็จะกด Subscribe ใช่ไหม กดเลยครับ กดเลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ ไปละ แล้วพบกันใหม่